อืมน่ากินมาก
อืม น่ากินเข้มข้นนะคะ
ไม่กิน
ต้องบอกเลยนะคะว่าในซอยสิโรสหกนี้นะคะจะ ไม่ได้มีแค่ร้านชาชักอย่างเดียวนะคะ มีหลายร้านนะคะที่มาขายทั้งเช้าและก็เย็นนะคะ ซึ่งนะคะเราก็ได้มาร้านชาชักนะคะ แล้วบังเอิญได้ไปเจออีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านกล้วยปิ้งหรือว่ากล้วยกล้วยทับนั่นเองนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ากล้วยอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปถามที่ร้านกันนะคะว่าเป็นกล้วยอะไรนะคะ ไปกันเลยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมสลามค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตไปข้างหลังได้ไหมคะ
นี่ขายแล้วครับ
อ่า นี่ขายอะไรอะคะ
กล้วยปิ้งค่ะ
กล้วยปิ้งเนาะ
ขายยังไงบ้างครับเนี่ย
อ่าชุดละยี่สิบค่ะ
ขายยังไงอะ ชุดละสิ
ถ้าถ้ามันก็คือสามไม้ยี่สิบเหมือนกันค่ะ
อืมสามไม้ยี่สิบเนาะ มีมีกล้วยกล้วยอย่างเดียวหรือว่ามีเมนูอะไรอีกอะ
มีกล้วยแล้วก็มันมันไม้แล้วก็มันเทศธรรมดาค่ะ
อืมมันเทศ ราคาเหมือนกันไหมหรือว่าต่างกันเหมือนกันเนาะ
เหมือนกันเลยค่ะ
แล้วมันต่างยังไงจากที่อื่นนะคะ
ต่างยังไงจากที่อื่นก็คือความคิดคือรสชาติจะแล้วแต่ส่วนตัวค่ะ
ค่ะ อืมแล้วแต่ส่วนตัว
รสชาติ แตกต่างจากเรานิดนึง
อืมค่ะ
อันนี้ทำเองหมดเลยใช่ไหมครับ
อันนี้
ใช่ค่ะ
อืมอัน
นี่มาเปิดกี่ปีแล้วครับเนี่ย
เปิด
อ่า นี่เกือบจะเข้าสองปีแล้วค่ะ
อืมสองปีแล้วเนาะ
งั้นสั่งอัน
อ่า สั่งเป็นกล้วย
กล้วยปิ้ง
กล้วยปิ้ง
โอเคชุดเดียวนะคะ
โอเคเอาค่ะ อันนี้ใช้ถ่านในการปิ้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช้ถ่านล้วนๆเลย
อืม
เพราะว่าถ้าใช้เตาไฟฟ้าคือมันจะไม่อร่อย
อ๋อ มันจะไม่อร่อยนะคะ
มันจะแข็ง
อืม นี่เป็นอะไรอะคะ
น้ำกะทิค่ะ
น้ำกะทิที่โรยกับกล้วยปิ้งใช่ไหมคะ
ใช่ นี่นะคะ
นี่อันนี้เป็น
มันจะข้นเหนียวนิดนึง
อื
อืมน่ากินมาก
ม น่ากินเข้มข้นนะคะ
ไม่กลิ่นใบเตยเลย
อันนี้ใส่ใส่อะไรบ้างอะคะ
อย่าง
ก็จะใส่พวกนมน้ำตาลปี๊บ เกลืออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ใบเตยกลิ่นจะได้หอมค่ะ
อืม อืม
นี่ร้านเปิดกี่โมงครับเนี่ย
อ่ะน้อง
จะเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงสามทุ่มค่ะ
มีวันหยุดไหมคะ
มีเสาร์แล้วก็จันทร์อังคารค่ะ
อืมจันทร์อังคารมีเบอร์ติดต่อไหมคะ
มีค่ะ
เบอร์
ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ค่ะ
เดี๋ยวเรารอนะคะ ตอนนี้กำลังปิ้งนะคะ เราอยากกินของที่ร้อนๆนะคะ อืมอันนี้กำลังปิ้งร้อนๆนะคะ นี่ดูนะคะ อันนี้ใช้กล้วยอะไรอะคะเนี่ย
กล้วยหินค่ะ
กล้วยหินเนาะ
โอ้ยขีด
ทำไมถึงใช้กล้วยหินนะคะ
กล้วยหินมันจะแข็งหน่อย ถ้ากล้วยน้ำว้ามันจะนิ่มกินไม่อร่อย
อ๋อ
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังทับอยู่ค่ะ จะให้มันแบน
กำลังทับอยู่นะคะ อุ้ยเยิ้มๆนะคะ นี่ชิมกันเลยนะคะ อืม กลิ่นหอมของใบเตยนะคะ นี่ ดูจากน้ำจิ้มแล้วนะคะ เข้มข้นนะคะนี่
ครับ
นี่ เห็นไหมเห็นไหม
อันนี้กล้วยที่เขาทำทำเอง
เห็นไหมนี่
นี่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนะคะ
เยิ้มๆเลยชุ่มฉ่ำ
เยิ้มๆนี
โอเค กะแม่
่ ไอเป็นคนชอบที่กินกล้วยทับนะคะ กล้วยปิ้งแบบนี้นะคะ ถ้ากินร้อนๆนี้อร่อยมากเลยนะคะ
เดี๋ยวกิน
อืม สุดท้ายนี้อยากให้กดไลค์กดแชร์เพจมากัน และกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ออกไปให้คนได้รู้ทั่วโลกนะคะว่าที่นี่มีของกินเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปต่อไปติดตามนะคะว่าเราจะไปไหน ตอนนี้บ๊ายบายก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ